สวัสดีครับ ทีมงาน High-Tech Microsystem ครับ เรามานำเสนอตัวกล่องตัวนี้ครับ Ottocast P สาม นะครับ เป็นกล่องรุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวกล่องตัวนี้นะครับ จะเป็นกล่องที่ปลดล็อกนะครับ ให้จอรถเดิมๆของเราเนี่ยจากโรงงานเนี่ยครับ เล่น YouTube ดูทีวีออนไลน์นะครับ ดู Netflix ได้เลยนะครับ เป็นตัวปลดล็อก ตัวจอนั่นเองนะครับ ให้ดูหน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะครับ กลมๆเล็กๆนะครับ คันนี้ผมมาทดสอบกันในรถ Honda CRV นะครับ อ่า อ่ะ วิธีใช้งานก็คือเสียบสายนะครับ ยู เอส บี Type C เข้าตัวกล่องนะครับ ปลายสายก็เข้าที่ตัวรถอย่างนี้นะครับ เราก็วางเข้าไว้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวจอรถนะครับ จอรถเนี่ย เราจะเปิดใช้งานกล่องนะครับ เราต้องกดที่ Apple CarPlay นะครับ กล่องจะเปิดโดย Apple CarPlay เท่านั้นนะครับ นี่แบบนี้ นี่ผมเล่นค้างไว้อยู่นะครับ นี่จะเป็น YouTube เดี๋ยวลองเคลียร์ เคลียร์แอปต่างๆที่เราเปิดค้างไว้ นี่หน้าตาของกล่องนะครับ เป็นแบบนี้ครับ มีแอปต่างๆให้เลือกเล่นเลยนะครับ นี่ครับ จะดูแมปนะครับ ดู Netflix นะครับ YouTube ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปลงชื่อเข้าใช้ใน Play Store นะครับ แล้วก็โหลดทีวีออนไลน์นะครับ โหลดแอปต่างๆที่เราอยากเล่นนะครับ สามารถโหลดได้ ตัวกล่องจะเป็นตัว ซี พี ยู นะครับ ตัวกล่อง ซี พี ยู RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมลอง เล่น YouTube ครับ ค่อนข้างไวครับ การตอบสนองของกล่องตัวนี้ เสียงก็ปรับลดที่ลดปกตินะครับ หรือพวงมาลัยอย่างนี้ก็ได้
ชนาธิปสรงกระสินธ์รวมไปถึงพิธิวัฒน์ก็ไม่มาพ่อขณะที่กองหน้าสามคนนะครับพ่อก็จะเป็นสุภชัยใจเด็ดครับ
ต้องที่ไม่เรียกไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้กองหน้าที่มีความคม
ครับ สุพนัทเหมือนตาครับ
ยังไงก็ต้องเรียก
หนึ่งในนักเตะในทีมของเราที่มาจากญี่ปุ่นได้รับการยกย่องมากครับในของยุโรปนั่นคือเรื่องของนักเตะนะ
เดี๋ยวลองกอดู
หนักหนามาก แล้วก็ยุ่งยาก สำหรับ Main Stand Stop Player of the Year ครับ เป็นการโหวต จากบรรดานักเตะอาชีพที่เป็นสมาชิกอยู่ใน
นี่ครับ การตอบสนอง ค่อนข้างดีเลยครับกล่องตัวนี้
เป็นการเลือกโดยเพื่อนร่วม
โอเค อันนี้จะเป็น YouTube
ขณะนี้ผลงานของซนฮึงมินในซีซั่นนี้นะครับ เป็นดาวซัลโวร่วมกับโมซาลาห์แต่ก็ยังถูกตั้งคำถามว่า
เดี๋ยวผมลอง แบ่งหน้าจอดูนะครับ เล่นแมปไปด้วย เล่น YouTube ไปด้วยนะครับ Map สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ เมกะบางนา เราก็รอให้เขาคำนวณเส้นทางแล้วกดเริ่มได้เลย และเราอยากดู Youtube ควบคู่ไปด้วยนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ นี่เลือกที่ Map แล้วก็ YouTube
ขณะที่ผลงานของซนฮึงมินในซีซั่นนี้นะครับ
เราก็สามารถคุมได้ทั้งสองจอเลยนะครับ
เป็นดาวซัลโวร่วมกับโมซาลาห์แต่ก็ยัง
จะแบ่งแบบครึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะแบ่งแบบ อีกส่วนหนึ่งให้ YouTube จอใหญ่กว่า Map จอเล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ
สม่ำเสมอผสมกับพลังสเปอร์ แต่ไม่ไม่ค่อยมี
หรือจะอย่างนี้ก็ได้
ในการ พิสูจน์ ใส่ทีม
นี่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับกล่อง Ottocast ตัวนี้
เชื่อครับ วันนี้ลองมาไล่เรียงกันนะครับว่าทำไม ไม่ค่อยได้รับความสนใจ ไม่ได้รับการ จากบรรดา
อืม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราอยากจะดู Youtube จอเต็มก็เลื่อน นี่จะเป็น Youtube แบบจอเต็มนะครับ เดี๋ยวลองกอดูอีกที อืม ตอบสนองดีมากครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับกล่อง Ottocast P สาม นะครับ เป็นกล่องรุ่นใหม่เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อทีมงาน Hitech Microsystem ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ